11 นาฬิกานะครับตามเวลาประเทศฝรั่งเศสนายมาริษ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ท่านไปเข้าร่วมการประชุมคณะมนตรี OECD ในระดับรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับก็ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่า ตนเองและทางกระทรวงต่างประเทศติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อเนื่อง มีการสั่งการให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเรียกประชุมกรมกองที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือสำหรับท่าทีในเรื่องนี้ ตอนนี้ก็มอบนโยบายว่าเราจะต้องใช้ยุทธศาสตร์ที่เรามีทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกัน พร้อมทั้งรวบรวมข้อมูลด้านต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านกฎหมายภาพถ่ายทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็เตรียมท่าทีสำหรับไปเจรจาโดยเร็วแต่ว่าจะเป็นในกรอบของ JBC นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความสำคัญเพราะว่าเราสามารถเจรจาหาทางออกได้ ส่วนจะได้หรือไม่ได้เนี่ยตนไม่สามารถจะการันตีได้เพียงแต่ว่ามันเป็นกลไกสำคัญที่เรามีอยู่กับกัมพูชาซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสันติวิธีนะครับ ขณะที่ประเทศไทยเองก็ได้ผลักดันกับทางกัมพูชานะครับที่จะขอให้มีการจัดประชุม JBC โดยเร็วที่สุด ขณะนี้กัมพูชาเองก็จะต้องเป็นเจ้าภาพการประชุมด้วยนะครับแต่ตนก็ยืนยันไปด้วยว่าถ้าหากว่ากัมพูชายังไม่มีความพร้อมประเทศไทยก็พร้อมที่จะจัดเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของกลไกนี้ในการแก้ไขปัญหาใน2ด้าน ด้านแรกก็เป็นการลดความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอีกด้านหนึ่งก็เป็นการมานั่งพูดคุยกันว่า จะมีการกำหนดหรือว่าหาแนวทางแก้ไขเรื่องเส้นเขตแดนระหว่างประเทศได้อย่างไร ส่วนเรื่องการกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางกระทรวงต่างประเทศก็บอกว่าได้มีหนังสือประท้วงกับทางฝ่ายกัมพูชาไปแล้วด้วยว่าการกระทำของเราเนี่ยเป็นไปตามหลักสากล และเราเองต้องการที่จะแสดงเรื่องการยืนยันสิทธิ์ของเราในเรื่องอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนซึ่งก็มีการทำหนังสือไปแล้วพูดอย่างชัดเจนด้วยว่าเราดำเนินการด้วยความเหมาะสมเป็นไปตามกลไกของกฎหมายระหว่างประเทศและการปฏิบัติอย่างสากลทุกประการนะครับ ซึ่ง ความคืบหน้าต่อไปในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ตอนท่านกลับไปถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีกำหนดที่จะเรียกผู้บริหารทั้งหมดประชุมกำหนดท่าทีให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งขอย้ำว่าทางกระทรวงต่างประเทศมีการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาครับ ส่วนกรณีที่ผู้นำกัมพูชาขอให้สภาลงมติส่งข้อพิพาทไปยังศาลโลก ข้อนี้กังวลว่าจะกระทบกับ JBC หรือไม่ นายมาริษยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกัน แต่มันก็เป็นสิทธิที่ประเทศกัมพูชาจะดำเนินการอย่างไรก็ได้ แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของประเทศไทยเหมือนกันที่จะตัดสินใจอย่างไรต่อไปกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะประเทศไทยก็มีท่าทีชัดเจน ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับ ได้มีการสั่งการให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศมองภาพรวมให้เห็นอย่างชัดเจนมีการกำหนดท่าทีเพื่อจะวางนโยบายยุทธศาสตร์ที่จะไปเจรจากับกัมพูชาต่อไป ขณะเดียวกันนะครับก็มีการกำหนดมาตรฐานของเราว่าจะดำเนินการอย่างไรทั้งในกรอบทวิภาคีความสัมพันธ์ระหว่างกันรวมทั้งใช้กลไกที่มีอยู่ระหว่างประเทศด้วยครับ